สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกนะคะ ของมือวันที่ 22 ค่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ แอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีนะคะพี่น้องเด้อแนวทางของปู่บุญมีงวดที่ผ่านมานะคะ ตัววิ่งของล็อกขามเซียนนี่มาน้ำกันเลยนะคะ พี่น้องคะ6336นะคะ แล้วก็ตัวเด่นของล็อกเงินล้านกับเขา3ค่ะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่บุญมีนะคะ วันที่ 1 กันยายนนะคะ แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดมาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
เป็นยังไงล่ะ ฝันดีบ่ล่ะ
<laughs> ตาปู่พูดแล้วค่ะฟัน
ดูกับบ่ฝันดอกฝันตะโดดอะ
ค่ะ
ฝัน ย่ำเลยเกิด จำบ่ได้จักเที่ย
อัน
มันเป็นแต่ผู้สำคัญอยู่บ่ชอบ
FC ว่าเอาแบบแข็งๆคือจังมื้อนั้นนะ อันเคี่ยสมลมอะนะคะปู่
มันบ่ไปได้เบิ่งเชียร์สมลมอีกละ
ค่ะ
<laughs> เชียร์สมลมมันดึงลงแล้วมันก็บ่เป็นเชียร์สมลมแล้ว
ค่ะ
มันก็มี เลขน้ำมนต์หั่นแหล้วมันก็ เขียนอยู่คือเลขน้ำมนต์
ค่ะ
เลขเจิมรถหั่นตัว
ค่ะปู่
มื้อนี้ก็ลอกข้ามเสียนตัวมัน
ล็อกขามเสียนะคะปู่คะ
เอาลอกข้ามเสียน
ค่ะ
มัน4ตัวแล้วก็58 14 41 58 1 4185
ค่ะ
ส่วนทั้งบนก็692
692ค่ะ
ตอนขวามือก็703
703ค่ะ
เอาไปวิ่งก็คือจัง692
วิ่ง692ค่ะ
เลขวิ่งนี่มาคู่งวดเด่นมา
แม่นค่ะ
งวดของหันก็เขา คูดเขาทั้ง63 36
ค่ะ
งวดของหัน เลขเด่นก็5กับ5 5กับ6
เด่นหากับ6ค่ะปู่
งวดที่แล้วก็ เขา
ค่ะ
งวดที่แล้ว5กับ6 งวดที่แล้วเขา3มา3ลาง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจับคู่ก็มี มี45
45ค่ะ
48
48ค่ะ
46
46ค่ะ
15
15ค่ะ
วงกลมไป15
ค่ะ
กับ48
ค่ะ
ส่วน3ตัวก็มี467
467ค่ะ
897
897ค่ะ
แล้วก็523
523ค่ะ
เน้นๆไปก็คือ523กับ897
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ที่เอาตัวร่องลงให้ก็คือ97 93
ค่ะ
97 93นี่คือตัวร่อง
ค่ะ
คือจังมันออกมาจาก มาแต่ไสมาแต่เบอร์โทรศัพท์แน่ มาแต่ เลขน้ำมนต์แน่
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ก็997มันเลข ทางงวดที่แล้วก็คือจังจับเลขบ่ถือ
ค่ะ
จับเลขบ่เบิด งวดที่แล้วจับเลขบ่ถือ
ค่ะ
ก็ค่าปวดแขว
ค่ะ
มันก็เลยจับ แล้วๆไปเลย มันหากับหก
ค่ะ
หากับหกมันมี8 5 6อยู่
ค่ะ
แต่ว่าที่เขียนลงแล้วก็เอา6กับ4ลงพัน มัก6กับ4หลายกว่า
ค่ะ
มันดัน หามันมา สอดพวมา
ค่ะ
แต่มัน4สอดพวมามันก็สิหมานอยู่แล้วหลาย
ค่ะ
เบิดที่เบิดแดนพุ่นแล้ว
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ก็ เน้นๆไปก็คือ15 15นี่เอามาแตาไสเอามาแตานี่ล่ะลอกข้ามเขียนนี่
ค่ะปู่
มีเลข มี4158เป็นก็จับ
โอ้
เอา1 เอา 1 5
ฟังสี่ตัวนี้มันสิออกดีกว่าหมู่ติค่ะปู่
ทั้งที่ตัวเนี่ยมันจะออก บ่อยครั้ง
ค่ะ
จริงมันหลุดงวดที่แล้วมันก็หลุดอยู่แต่ว่ามันก็ออกอยู่ แต่ว่าผู้จับบ่ถือจับบ่เบิด
ค่ะ
มันครับ
ค่ะ
บางทีตัวน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากมันก็สิมา ลางนะครับ
ค่ะ
มาลางมาบน ก็ซื้อบนซื้อล่างไว้มันก็ กันไว้นำกลับพร้อมกันซื้อบ่กลับมันก็ แต่ว่ามันก็ลงทุนหลายแหน่จักหน่อยผู้งบหน่อยทุนหน่อยก็คือซื้อ นำปู่วงไว้นั่นล่ะบ่ถือก็เสียเงินโลดเด้หั่นวงไว้หั่น
อ๋อค่ะ
<laughs>
<laughs>
เว้าโกงๆเลยเด้บ่ถือเสียเงินเด้เขาบ่ได้สนใจเด้กับเงินพระเงินโยม เขาเอาเบิด <laughs> พระไปซื้อเขาก็เอาคือเก่าเงินพระ
ค่ะ
เงินโยมไปซื้อเขาก็เอาคือเก่าค่ะมันบ่ถือ
ค่ะ
นี่แหละก็เลยว่า ให้พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขวิ่งนั่นผู้ใดมักวิ่งก็สายวิ่งสายรูดนี่คันซื้อเป็นล้านก็รวยเป็นล้านนั่นล่ะ
ค่ะ
สายวิ่งสายรูดนี่บ่เคยหลุดจักเที่ย บ่ได้ลงทุนเบิ่งจัก3ตัวก็3ล้าน มันก็ได้โอ้ได้กำไรอยู่ได้กำไร
ค่ะ
บนล่าง บางทีมันก็ได้กำไรหลายอยู่ มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างหั่นล่ะ ผู้มักวิ่ง มันมัก ตัวใดก็เรียกเอาเน้น วันนี้มันก็มีเลขเด่นมันก็กงกันอยู่6กับ6กับ6บน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
บางที่มันก็สิ6 5มันสิมา บางที่6มันก็มา บางที่9กับ2จังซี่
ค่ะ
9บ่มา2ก็มาจังซี่มันเป็นจังซั่น
ค่ะ
วันนี้ก็ ปู่ก็เลยจับใส่9กับ7นี่9 9กับ7ลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า7ก็มา เพราะว่าฝันเห็น น้องสาวผู้ที่7
ค่ะ
มันก็คงที่มี7แต่ปู่ฝันเห็นผู้ที่2มันก็คงมี2 มันก็2มาอยู่ซั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วบัดนี้ก็ฝันทั้งเห็นทั้งพ่อทั้ง น้องมันก็สิบ่มา นำกันนั่นบ่
ค่ะ
96 97 96 69นี่มันคงสิบ่มาคู่กันดอก69
ค่ะปู่
แต่ว่าแน่เด้เราว่าหันก็มา ว่าหันมันก็มา36เนาะ
ค่ะ
63มันก็มาอยู่ ส่วนงวดนี้ก็ มันคงสิบ่มานำกันดอกมันต้องแยกกันมา
ค่ะ
มาบนมาล่างกันล่ะ ผู้ใดมักล่างก็ซื้อลงมาล่างซื้อบนล่างไว้นั่นล่ะแต่เลขถือแล้วมันบ่ได้เงินนี่มันเสียใจเด้
ค่ะ
ต้องถือให้มันได้เงินพร้อม
ค่ะ
เพราะว่าซื้อก็กลับไปนำบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อย
ค่ะ ค่ะ
515กับ848นะ15กับ48กับ
ค่ะ
523แล้วก็897
ค่ะ
ส่วนตัววงไว้หั่นนั่นล่ะ ตัว
ค่ะ
บ่วงไว้จงไว้มันออกเด้มันออกปั๊บเลยเด้
ค่ะปู่
<laughs> อันปู่ว่าวงไว้มันออกปั๊บเลย
ค่ะ
ส่วนตัวกันนี่ตัวกันก็บ่น่าพลาดเด้ตัว ร่องนี่ก็ เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับความฝันอยู่ตัวร่อง
ค่ะ
มันก็อยู่กับ โทรศัพท์แน่ เบอร์โทรศัพท์ที่ปู่เขียนลงไปนั่นล่ะ ลงท้ายด้วย9793
ค่ะ
มันก็ เน้นๆก็คือจัง15กับ48
ค่ะปู่
แล้วก็สามตัวก็897แล้วก็523
ค่ะ
มันบ่ใครมาสามตัวดอกปู่แต่ว่าปู่ก็จับแต่สามตัวหั่นล่ะมันก็มาสองตัว มันถือแต่สองตัว
ค่ะ
มันจะไปซื้อสามตัวเลยเด้อซื้อสองตัวตัดซื้อนำเนี่ย
ค่ะ
ตัดซื้อนำ ส่วน สามตัวน่ะมายากอยู่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะผู้ใดค่ะผู้คะ
เอาแค่ ลอกขามเสียนส่วนเลขน้ำมนต์ กับเลขเจิมรถ เลขเจิมรถก็มีอยู่ เลขทะเบียนรถ
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ก็ส่งไปให้ออกคลิปแล้วล่ะแต่ว่ายังแต่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถก็เจิมอยู่
ค่ะ
มันบ่ค่อยได้เจิมรถเพราะว่ามันทางเข้ามายาก
ค่ะปู่
ปีละคัน
อืม
ปีนี้ก็ได้คันเดียว
ค่ะ
คันเดียวมันสิออกกำบุ ทะเบียนมันก็
ถ้า
2777
2777เหรอครับปู่
2777ผู้ใดก็
ค่ะ
มักทะเบียนรถก็ลองเบิ่ง ก็ซื้อ2727
ค่ะ
277ไปจังซั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้สิมาเป่าอยู่บ่72 เนาะ
จ้าปู่คะ
ให้อายุวรรณะสุขะพลัง ร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคมันหมานหายเก็บหายจนสำบายดีเบิดเปลือเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กำนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ปู่เราก็มีชุดคำนวณล็อกขามเซียนแล้วก็ตัวเด่นของล็อกเงินล้านมาฝากนะคะแล้วก็มีขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะล็อกขามเซียนนะคะวิ่ง6 9 2นะคะตัวเด่นของล็อกเงินล้าน5กับ6ค่ะพี่น้องคะ บันนี้ปู่เราจับคู่ค่ะ4 5นะคะ4 5 4 8 4 6 1 5 4 6 7 8 9 7 5 2 3เลขขันน้ำมนต์นะคะได้มาก97แล้วก็93ทะเบียนรถ2777นะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ปู่เราก็เน้น48 15 8 9 7กับ523นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางของปู่นะคะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาวิ่งนะคะเขาวิ่งของล็อกขามเซียนนี่3กับ6ค่ะเขาตัวเด่นล็อกเงินล้าน เขา3นะคะไปพี่น้องคะตัววิ่งมานำกันเลยนะคะพี่น้องคะ3663นะคะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสก้นค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์กสิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเฮาสู่สุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไว้ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ